ถอนค่านายหน้ากันหรือยังคะทุกคน วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนแล้วนะ ใครถอนค่านายหน้าได้หรือไม่ได้ยังไงกันบ้างคะ พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอกค่ะ ข่าวที่มีออกมาหลายกระแสก็ทำเอาเราอึนมึนงงไปตามๆกัน แต่นี่มีการแจ้งเตือนจาก TikTok ออกมาว่าจะต้องมีการตรวจสอบยืนยันตัวตนตามกฎระเบียบตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไป ก็มีหลายคนสับสนว่ายอดเงินค่านายหน้า 3,500 บาทเนี่ยเป็นยอดเงินสะสมที่ได้มาตั้งแต่การทำนายหน้าครั้งแรก จนถึงปัจจุบัน หรือเป็นยอดเงินที่คงเหลืออยู่ในระบบแต่ยังไม่ได้ถอน หรือเป็นยอดเงินต่อการถอน1ครั้ง อันนี้แหละเป็นประเด็นที่เรากำลังสับสนกันอยู่ เนื่องจากว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมีหลายกระแสแล้วก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่ครบถ้วน การถอนค่านายหน้ากดขั้นตอนที่ 1 แล้วก็ไปกดขั้นตอนที่ 2 ก็คือกดลูกศรที่อยู่ตรงคำว่า TikTok Shop แต่ไม่ว่าจะยังไงถ้าตอนนี้เรายังถอนเงินค่านายหน้าได้ ถอนออกมาก่อนค่ะ เมื่อกี้กดขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 แล้วกดขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ แล้วก็กดขั้นตอนที่ 4 ค่ะ วันนี้มีคนถอนเงินค่านายหน้ามาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ยังถอนเงินได้อยู่เรื่อยๆยอดเงินในระบบเนี่ยเหลือไม่ถึง 3,500 ก็ถอนได้อยู่นะ วิธีการถอนเงินมีให้เลือกหลายวิธีค่ะ แต่ตอนนี้ระบบขึ้นมาบอกว่าถอนเงินผ่านพร้อมเพย์กับ e-wallet ID ไม่ได้ ให้เลือกถอนผ่าน True Money กับบัญชีธนาคาร ถ้าเลือกถอนผ่าน True Money ก็ไปใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อมโยงกับ True Money เอาไว้ เลือกถอนผ่านบัญชีธนาคารสำหรับคนที่ถอนครั้งแรก ให้ไปกรอกรายละเอียดของบัญชีธนาคารให้ครบแล้วก็ถูกต้อง แล้วเขาก็จะมียอดเงินคงเหลือในระบบขึ้นมา ให้เรากรอกว่าเราต้องการถอนเงินเท่าไหร่ ก็กรอกยอดเงินที่ต้องการถอนค่ะใส่ลงไปเลย เขาจะมีค่าบริการอยู่ที่ครั้งละ1บาท50 สตางค์ ดูรายละเอียดครบถ้วนถูกต้องแล้วก็กดยืนยันเพื่อถอนเงินค่ะ ระบบจะทำการถอนเงินให้เราภายใน 1 วันทำการ แต่จริงๆ ถ้าไม่ติดอะไรแล้วเนี่ยไม่ถึง 5 นาทีเงินก็เข้าบัญชีแล้วค่ะ ใครถอนเงินได้ตามปกติกด 1 ค่ะ ใครที่ถอนเงินไม่ได้หรือติดเรื่องอะไรเขาขึ้นแจ้งมาว่ายังไง พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างค่ะ